นี่ถือว่าเราแยบคายในเนื้อธรรมของพระศาสดาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเลยนะ คือมันสามารถชี้ชัดแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันได้ นะกามราคะแค่ไหนกามฉันทะเป็นยังไงแยก ในส่วนสังโยชน์แค่ไหนในส่วนที่เรียกว่าอัสสาทะอาทินวะอยู่แค่ไหน <coughs> นะ <coughs> สกทาคาอนาคาแยกได้ชัดละ นะ ชั้นที่ห้าสุทธาวาสก็แยกชัดละคุณสมบัติยังไง สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วผู้เจ้าบอกไว้ทั้งนั้น แต่เราหาไม่เจอ หรือเจอแล้วแต่การเชื่อมโยงมันยังไม่ถึงไปไม่ถึงเราก็อ่านไม่รู้เรื่อง ในหลายพระสูตรเราอ่านผ่านตามมาแล้วไม่รู้กี่รอบแต่ก็ไม่รู้เรื่อง คือรู้เรื่องแต่ไม่รู้ลึก นะ เพราะความลึกในแต่ละพระสูตรมี แต่พอเรามาแกะทีละเรื่องแกะทีละเรื่อง แล้วเราเห็นปัญหาและเกิดปัญหาทีละเรื่อง เมื่อมีปัญหาจึงจะหาคำตอบ งั้นเมื่อไม่มีปัญหาก็ไม่เห็นคำตอบ ทั้งที่พระสูตรก็อยู่คาตาก็ไม่เห็นคำตอบเพราะยังไม่เห็นปัญหา นะ ก็เลยมาคิดว่าเวลานั่นไปเนี่ยปัญหาต้องสรุปให้ได้ก่อนปัญหาคืออะไร มันถึงจะหาคำตอบไง ใช่ไหมต้องหาโจทย์ก่อนนะ โจทย์ผิดหาไม่เจอเหมือนกันทั้งที่อ่านอยู่ก็ บุคคลสี่จำพวกแล้วไงล่ะสกทาคามี อุตังโสโตอันตราแล้วยังไงอ่ะ <laughs> ไม่เห็นบอกอะไรได้เลย ใช่ไหม แต่พอมาแกะเรื่องอนาคาแกะไปแกะไปพระสูตรนี้มีความหมายขึ้นมาทันที มาตอบโจทย์ได้ทันทีแล้วโยงไปถึงสกทาคามีด้วยใช่ไหม สกทาคามีไปเกิดตรงไหนกลายเป็นมารู้จากการแกะหาเรื่องอนาคามีทำให้รู้ชัดเรื่องสกทาคามีเพิ่มขึ้น อย่างนี้ เนี่ย คือนี่คือความโยงใยไปกันหมดเลยโยมก็จะเห็นภาพทั้งหมด <coughs> สิ่งเหล่านี้ก็ใช้จากพระสูตรของพระเจ้าทั้งนั้นนะ และในพระสูตรอย่างในภาษาไทยก็จะมีผิดบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเห็นไหม เราก็จะโยงไปบาลีนะบาลีผิดก็ไม่เป็นปัญหาอะไรโยงไปบาลีต่างประเทศอีกมาเชื่อมกันมันต้องหาจนได้แหละใช่ไหม พอหาได้ปุ๊บมันก็ชัดละแต่ละอันก็ชัดชัดชัดขึ้นมา <coughs> อันตรายแต่ก่อนเราก็ได้เจออันเดียว นะ พออ่านพระสูตรไปมาก หรูขึ้นมาหน่อยเจอสอง นะพอเทียบเคียงบาลีเจอสามเลย <laughs> นี่ นะ แค่จิตน้อมไปนิดเดียว <coughs> ปรินิพพานได้ถึง3 ครั้ง3 ช่วงเลย นะ นี่คือความ เร็วนะที่สัตว์สามารถปรินิพพานได้แม้ช่วงเวลาแป๊บเดียวจิตเปลี่ยนปั๊บไปเนี่ยนะ อันตราปรินิพพายีอุปหัจจะ นะสสังอสังขาระสสังขาระ นะ ก็สามารถไป <coughs> เรื่องอสังขาระสสังขาระแต่ก่อนเราก็ไม่ทราบ นะ คือแค่ว่าจะจำคำพูดเนี่ย แค่คำพูดมันเจอเราก็ยังจำคำพูดไม่ได้ กว่าจะเจอพระสูตรนี้บ่อยจนจำคำพูดได้ว่าอสังขาระปรินิพพายีนะสสังขาระปรินิพพายีนะ กว่าจะแม่นคำนี้พอแม่นคำนี้เวลาไปอ่านพระสูตรอื่นปุ๊บมันจะ <coughs> อ๋ออันนี้อยู่นี่เองอ๋ออันนี้อยู่นี่ นะ แม้นคำยากๆพวกนี้มันก็จะเลยผ่านเลยผ่านเราก็ไม่อยากไปสนใจว่าเฮ้ยคำมันยากเกินไปอย่าไปยุ่งกับมันเลย นะ แต่พอมีปัญหาปุ๊บเราก็จะเริ่มมาสนใจ ว่าเอ๊ะอสังขาระสสังขาระมันแปลว่าอะไร นะ ซึ่งเขาก็แปลกันไปแบบหนึ่ง แต่พอมาดูพระสูตรอ๋อไม่ใช่ไปอีกแบบหนึ่ง นะ ซึ่งพระสูตร <coughs> พระองค์ก็มีตอบไว้ให้แล้ว ในพวก ทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญากับทันทาภิญญา นะ ขิปปาภิญญา บรรลุเร็วทันทาภิญญาบรรลุช้า ทุกขาปฏิปทาไม่ได้ฌาน1 2 3 4สุขาปฏิปทาได้ฌาน1 2 3 4นั้นพวกได้ฌาน1 2 3 4เนี่ยพระองค์เรียกอสังขาระ นะ พวกไม่ได้ฌาน1 2 3 4เรียกสสังขาระ นั้นสสังขาระอสังขาระ ถูกอธิบายด้วยตัวนี้เองนะ ก็เลยมาตอบโจทย์ในพวกที่ปรินิพพาน นะ ตั้งแต่อันตราปรินิพพายีไล่มา นั้นพออันตราปรินิพพายีอุปาหัจจะ พออสังขาระพวกนี้คือได้สมาธิ ก่อนตายพวกนี้ได้สมาธิแล้วปรินิพพาน ส่วนพวกอสังขาระสสังขาระ นะพวกนี้ไม่ได้ แต่ปรินิพพานได้เหมือนกัน นะเพราะอกุศลดับมีสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ นะ <coughs> ซึ่งทุกขาปฏิปทาพระองค์จะแตกออกไปอีกว่า ปฏิบัติยังไงถึงเรียกตรงนี้ล่ะ อสุภะอาหารเป็นปฏิกูล วางความพอใจในโลกทั้งปวงเห็นความไม่เที่ยงในสังขารมรณะสัญญาณเขาตั้งไว้แล้วในภายใน ก็แตกลูกลงไปเห็นไหม ไม่ใช่บอกทุกขาปฏิปทาแล้วยังไงอ่ะปฏิบัติเป็นทุกข์ยังไงไม่ได้ฌาน1 2 3 4แล้ว ทำมรรควิธีไหน มี ลงรายละเอียดให้หมด เนี่ยคำตอบพระศาสดาคำพระศาสดาจะมีนิยามศัพท์ของพระองค์เนี่ย ไว้ในทุกเรื่องศัพท์อะไรที่ว่ายากเดี๋ยวมี สังโยชน์แปลว่าอะไรมีอุปทานคืออะไรมี นะ เนี่ยอนาคามีมีสกทาคามีมีชัดหมดเลย นะ แล้วเรายังได้เรื่องของคำว่าสังโยชน์ <coughs> ที่ว่าอันตราปณิพายี นั้นอันตราปณิพายีเนี่ยพระองค์พูดตั้งแต่ว่า ในระหว่าง นะ แล้วในระหว่างเนี่ยพูดชัดเลยว่า อันที่สามเนี่ยยังไม่กระทบพื้น แล้วก็แยกอีกว่าอีกพวกหนึ่งคือพวกกระทบพื้น เห็นไหม เพื่อแยกความชัดเลยว่าพวกนี้กระทบพื้นนะพวกนี้ยังไม่กระทบนะ อนุปหัจจะตาลังนะตาลังคือพื้น อนุปหัจจะก็คือยังไม่กระทบ แต่ถ้าอุปหัจจะนี่คือกระทบนะ เนี่ยก็ทำให้เราชัด ดังนั้นอันตราเนี่ยคือในระหว่างยังไม่กระทบแน่นอน นั้นจะบอกว่าได้พบยังไม่ใช่ แต่เรียกว่าสังโยชน์เพื่อให้ได้มาซึ่งภพ เลยถูกใช้อีกคำหนึ่งว่าภวะ ปฏิลาภิกานิ นะสัญโยชนานิ สังโยชน์ที่เป็นไปเพื่อการได้ซึ่งความเป็นภพเนี่ย นะ อันเนี้ย นี่คือคำพระศาสดาเนี่ยงั้นเราจะเห็นว่าคนที่ต่ำกว่าศาสดาเนี่ยไม่มีทางบัญญัติเรื่องพวกนี้ได้เลยละเอียดมาก นะ มีใครสงสัยอะไรบ้างเชิญ
ขอโอกาส ปฏิปุจฉาต่อเลยครับว่า
อ่า
ถ้า reverse กลับมาก็แปลว่า
อ่า
มีอรหันต์ที่มีลมหายใจอยู่ยังไม่ถึงการละมรณะหรือว่าการละกิริยานะครับ
อืม อ่า
ก็จะมี อนุปาทิเสกับสอุปาทิเส
อืม
ที่ยังมีลมหายใจอยู่
อืม
แล้วไปเชื่อมกับ ทั้งสกทาคามีทั้งอนาคามีที่ว่าจะต้องไปเป็นชั้นพรหมทั้งสี่หรือว่าสุทาวาสทั้งสี่
อืม อืม อ่า
หรือว่าเป็นกามภพของ สกทาคามีอย่างนี้เนี่ย
อ่า อ่าใช่
ผมจะสรุปได้ไหมครับว่า
อืม
พระอรหันต์อย่างทุกขาหรือสุขาอย่าง พระโมคคัลลาหรือพระสารีบุตรเนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วก็คืออาจจะเป็น พอกลับมาเป็นอรหันต์ในภพของมนุษย์ ก็แสดงว่าท่านก็ยังไม่ได้ผ่าน
อืม
สกทาคามีหรืออนาคามีมาเลย พอมาฟังพอมาสดับในภพของมนุษย์จึงสามารถที่จะสำเร็จเป็นอรหันต์ใน ไม่ว่าจะเป็นสอุปาทิเสหรือ อุปาทิเส
เอ่
ก็ได้เพราะว่าท่านถ้าขึ้นถึงระดับ
อ อ่า
กรรมภพอย่าง สกทาคามีหรือ
อ่า
พรหม หรือว่าสุทธาวาสเนี่ยก็ย่อมไม่ได้เจอผู้เจ้าอยู่ดีเลยต้องมาถือกายเป็นในภพของมนุษย์นี้
อ๋อไม่
เลยเป็นอรหันต์อย่างนี้ครับ
มันสามารถ เป็นได้ในแบบแวบหนึ่งอ่ะ เพราะอรหันต์เนี่ย มันก็ต้องผ่านพวกนี้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่พวกนี้ที่มันไปแบบนั้นนะมันผ่านแบบแช่ไง แช่สกทาคามีแช่อนาคา ไม่พัฒนาต่อ แต่ถ้าคนที่พัฒนาต่อมันพาสไปได้เลยถึงอรหันต์ นะ แล้วอย่างคนได้อรหันต์เนี่ยถามว่า มันต้องผ่านโสดาผ่านอะไรมันต้องผ่านคือมันต้องเปลี่ยนทิฏฐิ เปลี่ยนทิฏฐิปุ๊บราคะโทสะโมหะปุ๊บเบาบางลงอย่างเร็วปุ๊บกามโยคะวิสังยุตโต อย่างรวดเร็วใช่ไหมสังโยชน์ห้าสิ้นปุ๊บปุ๊บไปชั่วขณะจิตปุ๊บปุ๊บเป็นอรหันต์ในทิฏฐธรรม ในปัจจุบันอย่างนี้ โมคคัลลานะแป๊บเดียวสารีบุตรแป๊บเดียวไม่กี่สิบวันได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็คือ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการ
อือฮึ
จัดเวลา
อ่าฮะ
แล้วยิงตุ๊บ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 ขึ้นมาถึงอรหันต์ได้เลยนี่ก็คือ
ถูกต้อง ถูกต้อง
สัตตานังที่เปี่ยมล้นด้วยอินทรีย์ที่
อินทรีย์
ค่อนข้างที่จะแก่กล้ามาก
ที่แก่กล้า ใช่ ใช่ได้
อย่างนี้อรหันต์อย่างนี้ยัง
อ่าฮะ
ไม่ได้จัดอยู่ในที่เรากำลัง
ก็เป็นทิฏเถวธรรมเม
สาธุครับ
ทิฏพระเจ้าจะใช้คำว่าทิฏเถวธรรมเมและอัญญาเนี่ยอัญญาแปลว่าบรรลุธรรมหรือตรัสรู้เหมือนกัน พวกนี้คือเป็นอรหันต์ในปัจจุบันเลย ทันทีทันใดหรือเร่งด่วนเนี่ยคำนี้แปลได้หลายอย่างทันควันทันทีทันใดเร่งด่วนหรือในปัจจุบัน
แต่ถ้าเกิดสังเกตอย่างนี้ก็หมายความว่าส่วนใหญ่ก็คือสุตตะที่ รับตรงจาก องค์ศาสดาเท่านั้น
นะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ลักษณะ คล้ายๆทีฆาวุที่กล้าบรรลือสีหนาทเลยว่าโสตาปฏิยังคสีข้าพุทธเจ้าถึงแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
วิชาหกได้แล้ว
อ่าใช่
ก็ละสังโยชน์ห้า
อ่าฮะ
ถ้าเรามั่นใจว่าโสตาปฏิยังคสีเราก็ถึงแล้ว
อ่าฮะ อืม
วิชาหกก็ได้แล้ว
อืม
ถ้าอย่างนี้เราก็มั่นใจเหมือนกันว่า
อ่าฮะ
โอลัมภาคิยะเนี่ยเราก็น่าจะละได้เหมือนกันอย่างนี้ก่อนไม่ต้องรอกาลกิยาก็ได้
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับสาธุครับ
ดังนั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันจะไปแบบพาร์ทปุ๊บหรือว่าไปอยู่ขยักแล้วก็แช่ แล้วแต่อินทรีย์ บ้างก็ในการแห่งมรณะ ใช่ไหม พอหลังจากมรณะแล้วทีนี้ก็เริ่มเป็นพวกอันตราละ อันตราอุปาหจะอสังขาระสสังขาระอุทังโสโตไล่ไปเรื่อยนะ
พระอาจารย์คะ หนูขออีกตัวนะคะกามแต่เป็นกามตัณหาค่ะกามตัณหา อยากให้พระอาจารย์อธิบายนิดนึงนะคะแล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงจัดไปอยู่ในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาแล้วกามตัณหาตรงนี้พอวิเคราะห์แล้วมันจะถือเป็นสังโยชน์อีกตัวหนึ่งนำไปสู่ภพได้ไหมคะ
ก็นั่นแหละ กามแล้วก็ตัณหาก็คือความอยากในการ สังกัปปะนั่นเอง สังกัปปราคะนั่นแหละ นะ ก็คือการมาตัณหาความอยากความพอใจในการดำริการปรุงขึ้นมาซึ่งการปรุงอันเนี้ยเกิดจากผัสสะ ห้าส่วนของกายตาหูจมูกลิ้นกาย อันเป็นอัสสาทะในส่วนอัสสาทะรสอร่อย ซึ่งมันจะปรุงมา เป็นแบบนี้แล้วเราพอใจ นะมันจะปรุงเป็นกามแล้วเราพอใจ ความกำหนัดไปตามอำนาจความติตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา ฉะนั้นเราก็จะต้องเอาคำจำกัดความของคำว่ากามตรงนี้ไปใช้ และตัณหาคือความอยากนั่นเองนะนั่นก็คือการพอใจหรือความอยากเนี่ย ที่มีในการปรุงแต่ง อันเกิดจากผัสสะ ทางกายที่มาจากอัสสาทะของรูปเสียงกลิ่นรส อย่างนี้
ตรงนี้ก็ยังอยู่ในกามโยคะยุตโตได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างนี้ก็ถ้ากามโยคะยุตโตมันก็จะต้องภพที่ได้ก็คือ
ใช่
จะเป็นกามภพอย่างเดียว
เป็นกามภพ เป็นกามภพ เพราะกำลังไม่ถึงรูปภพแน่นอน เพราะรูปภพเนี่ยแค่ปุถุชนก็ปราศจากกามได้แล้ว นะ ไม่ต้องสังโยชน์หรอกใช่ไหม ปุถุชนก็ทำได้นะแต่นี่เขาทำสมาธิไม่ได้แต่เขาละในส่วนสังโยชน์ได้ เขาไม่ได้ใช้แค่กำลังของสมาธิเพื่อละได้แต่ละได้ตรงนั้นก็ละได้แค่ชั่วคราว แต่นี่คือถาวรเลย นะละสังโยชน์ส่วนนี้ได้ถาวรแต่สมาธิไม่ได้ใช่ว่าจะเก่ง สมาธิได้เพียงเล็กน้อยพอประมาณนะ
ขอการนะครับ คือถ้ามองไปว่าความกำหนัดแห่งอำนาจความตื่นติกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความเพลินด้วยใช่ไหมครับ
ก็อันเดียวกันอีกแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าเราละความเพลินได้นี่ก็เหมือนละกามตัณหาได้
ใช่ เพราะถ้าโยมไม่เพลิน โยมก็จะไม่ผูกจิตติดกับอารมณ์ โยมไม่ผูกจิตติดกับอารมณ์ก็แสดงว่าโยมวางความพอใจในสิ่งนั้นได้ วางความพอใจได้ก็วางตัณหา วางการผูกจิตติดกับอารมณ์ได้มันจะโยงมาหมดเลยเพราะจิตจะไปผูกติดกับอารมณ์ได้ต้องมีสาราคะสาราคะคือความพอใจอย่างแรงกล้ามันก็คือตัวตัณหา ที่พอใจอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นอย่างนี้
ขออนุญาตต่อเลยได้ไหมครับว่า ถ้าเป็นสองชั้นอย่างที่คุณตู่พูดอย่างเงี้ยก็คือสังกัปปราคะในระดับดำริเป็นความคิด
ถูกต้อง
ถ้าเราตัดตรงนี้ได้กามฉันทะก็ไม่เกิดไอ้ที่มันมีปัญหาคือมันยากคือขึ้นไป
ใช่
บนสังกัปปราคะเนี่ยยากเหลือเกินเพราะมันดำริติตรึกกันตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ซึ่งเราจะดูไม่ทันไง เราจะดูความคิดไม่ทันเราตัดความคิดไม่ทัน นั้นคนที่ไม่เคยฝึกตัดความคิดจะมาตัดตรงนี้ก็ยาก มันต้องมองเห็นละ ต้องมองเห็นความคิดว่า เป็นสิ่งที่ต้องวางคือภพคือภัยที่น่ากลัวละ นะเป็นกรรมต้องเข้าใจตรงนี้แล้วเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วต้องการการดับทุกข์อย่างรวดเร็ว นะเพราะถ้าคิดแล้วปุ๊บมันไหลมาวาจากายมันต่อมา เพราะคนส่วนใหญ่ ก็จะเห็นแค่กายวาจาเป็นศัตรูก็จะมาม่วนอยู่กับเรื่องกายวาจา ไม่มามองเรื่องความคิดทั้งที่ไอ้กายวาจาเนี่ย
เป็นผล
ใช่มันมาจากความคิดก่อนเลย ไอ้นี่มันตัวปลาย นั้นเราจะมาจัดการตัวปลายด้วยการเห็นแค่โทษเพราะมันเราติดรสอร่อยก็พยายามเห็นโทษมันก็คิดซ้อนคิด สองตัวเนี่ยมองไม่เห็น นะกำลังคิดอสุภะกำลังคิดอาหารเป็นปฏิกูล มองไม่เห็นกำลังคิดสุภะมองไม่เห็นแต่มาเห็นตรงปลายข้างล่าง นะ แต่พอทำเรื่อยๆจนตรงนี้วางได้ปุ๊บ เริ่มเห็นนะ จะเริ่มเห็นความคิด นะ พอฝึกเรื่อยๆเรื่อยๆวางนะอสุภะปุ๊บวางวางวาง อสุภะก็ปรุงนี่ว่ะสุภะก็ปรุงเริ่มเห็นความคิดแล้ว โอ้ทุกอย่างมาจากการปรุงหมดเลย
ก็ไปเอาความคิดข้างบน
ทีนี้คนคนนั้นจะมาเล่นเรื่องความคิดแล้ว จะไม่มาสนใจเรื่องอสุภะตรงนี้แล้ว เพราะว่าเห็นเหตุเกิดของมันนะเห็นธรรมมันเป็นเหตุเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเกิดมาแต่เหตุคืออันนี้นะ เนี่ย
ก็ไล่กลับไปที่ตัว อินทรีย์ ในระดับล่างกับระดับบนอีก
ใช่
ก็ต้อง แก่รอบขึ้นไปอีกถึงในระดับสังกัปปราคะได้
ใช่ ใช่นะ
สาธุครับ
พระอาจารย์คะ และระหว่างกามราคะกับกามตัณหาค่ะความละเอียด หรือว่า ความละเอียดและการนำไปสู่ภพเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมคะ
ผู้เจ้าก็ดูที่พระองค์ใช้มันก็ เหมือนกันนะ เรายังไม่เห็นว่าอย่างฉันทะราคะนันทิตัณหาเราเคยจัดกลุ่มนี่กลุ่มเดียวกันที่พระเจ้าบางทีก็ใช้ สลับกันไปกันมา เราก็เลยมาเรียงเนี่ย ราคะฉันทะนะฉันทะราคะนันทิตัณหาพวกนี้กลุ่มเดียวกันหมดเลย นะ เหมือนแบบพระองค์บอกความเพลินใดความเพลินอุปทานอุปทานก็คือสังโยชน์สังโยชน์คือฉันทราคะ มันก็พอใจก็ฉันทราคะอีกก็เป็นตัณหาอีกอ่ะ มัน ใช่ไง มันเหมือนกัน นะ
อาจารย์ครับขอโอกาสครับ